เออ
หืม
บ่ได้ใส่เลยล่ะพาย
อันนี้หาบ่
มันต้นนั้นครบแล้วบ่
เอ๊ะ
พายต้นนั้นครบแล้วบ่
เจ้าคนใส่
ครบแล้วเราเจ้าเจ้าแบบนี้รถมันจะทันนี่นี่นี่เอานี่นี่
เอาเป็นไร่
นี่รถนี่
เอาเป็นไร่ไปเลย
ไปทีนี้เป็นยังสิบ่พ่อเสาเจ้าเอาไปรถ
มันมันสิบ่ครบกัน
บอกกระสองต้นหนึ่งเหอตา
ของคน
เออ มีสองต้นใส่ไปรถเออ มัดไปรถเป็นยังเกี่ยวอีกนี่เกี่ยวปลายนี่ไหมมึงรู้มันเป็นยังสิบ่พ่อ
ก็เอาก็ได้
ฝ่ายทั้งสองในแล้วเออนั่นน่ะมัดไปรถ
โอ้มันมีอันนี้พร้อมบ่
อักเลยว่าไอ้ไส
แค่สองต้นนี่
เอาอักไม่ใส่
ผมไม่ได้ถู
เออ
โอ้เราเอาไว้แล้วมันโอ้เราเอาของเราไว้ได้
เอาสองอันเลยเออนั่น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 
ล็อกพอดีเลย
สามคืน
มัดไปอันนี้ก็มัดไป
อยู่ตั้งสามคืนเออ
แล้วคืนกันแล้วแต่มันหยัง
โอ้ยบ่ต้องเอาออกดอกเอาไว้ให้มันฆ่าเสานี่แหละสิมาเอาออกเลยยางคลองแค่นี้
เออ
มัน
สามดอกแล้วบ่ตาสองสามสาม
สามคือออกแล้ว
สามสี่
สามคืนเอาออก
สิไปเอาบ่ต้องไปเอาออกแล้วมันตายค่านี่แหละมันจังสิรวย
ตายไม่ได้ของเขาทีละ
ของขาเพิ่น
เออ ใบไม้แค่นี้มันเหี่ยวไปแล้วมันก็เบากว่า
เพิ่นเอาออกให้เพิ่นใส่นั่นก็เอาไว้ใส่เฮาใส่เอาเงิน
เออเอาเอาเอามาเพิ่น
เจ็ดนาฬิตาสิยากพี่สัง
เอาลงบ่ทันได้หรอ
เอาลงคันใดบ่
ยังเป็นอันนี้อยู่
บ่
แต่หมู่บ้านเทแต่หมู่บ้าน
หมู่บ้านก็บ่เท่
หมู่บ้านมันแม่น
เมื่อวานค่ะแต่เมาอาบอกอยู่ว่าให้เทให้เทก็บ่เอาดอกเมาก่อน
ตั้งไปเลย
เปรตไปเปรตมาแล้ว
ตั้งมันก็บ่อยู่เด้
มันบ่ทันได้หรอก
เออ
มันต้องกล้ามต้องแข็งกว่านี้แม่มันจะสิได้
เนาะ
เอามาเอาเสาลงเตะ
เอา ขันหยังขันหาบ่อย่าง
ขันห้าตัวนี้เอาไว้ให้พระขึ้นสวด
ตั้งได้อยู่บ่
บ่ทันได้ ทันได้ง่ายดอก
กัน เจ้าของเฮียนก็ว่าเอาบางทีเจ้าของเฮียนเอาบ่ได้เดี๋ยวต้องให้ผู้ขี่รถผ่านไปผ่านมาได้มาเอา
เอาไหนเอาไหน
ใช่เห็นไหม
เอาบ่
ยามหลัก
ยามยามนี่ก็ต้องเสาผมไว้
สิมีคนรักยามหมดไส้
ยามใส่ก็ต้องเสาให้ผมเลย
อย่ามาปีนเอาเด้อปีนต้นเสาหักเลย
ที่เอาเสาไหลลงเสานี่ก่อนเด้ บ่เอิ้นว่าเสาเอก แก้นละบ่นั่นใกล้แล้วละ
หน่อยกว่าละสี่โมงพอดี
ยายมากยายอยู่สายแล้วเอามาใส่เด้อ เอามาใส่แล้วขันห้าขันห้า
อันนี้เขาเอิ้นว่าหยังยะแต่งแล้วก็มีเหล้าขาวพร้อมติ
ขันห้าไว้เพิ่นสูตรตัว
โอ้
สูตร
โอ้ตายคำเสา โอ้มีแผ่นทองด้วยบ่ย่า
อืม
อืม
กัน
เงินใส่ใส่
บักจอนมันเอาคันซิปคันซิป
โอ้ผู้ใดเนาะสิมายามใส่เนาะ
ก็ใส่เบิดละประเพณีเขา
เนาะอืม
ประเพณีใครเป็นได้ก็ตามเขาเลย ประเพณียากกับแบบนี้แหละ ใส่ใส่ใส่ปักใส่นั่นแล้วแต่
วันที่สี่เดือนสี่พร้อมแล้ว พร้อมแล้วนะจ๊ะวันที่สี่เดือนสี่บ้านจอนนี่ เสาเอกจ้ายกเสาเอก ทำพิธีอยู่พี่น้อง ถอดเกือบ
เปิดเอกเปิดเอกข้างใน นั่นแหละอยู่หลังเบาะล่ะ พี่โซ
ตรวจบ่ ว่าก็ไปยังสั่น
ไปลงบ่โตดไปงับสลงยังโตด
นั่นล่ะก็งุ่มลงที่บ้านนี่
ลงลงมาดิ
งุ่มลง
อ๋อดึงลงมา
ดึงลงมา เอองุ่มลงบ้านนี่มันก็แม่นตัวล่ะ
อย่าไปงุ่มลงที่ล่ะ
ลงอีกดึงอีก เปิดแห้ง
เออ
ค่อยๆค่อยๆโอ้ยเนาะเออกลางลมให้เพิ่นแน่ อ้าว ครับ
เราย่านเราย่านไอ้ หลานเราลงซะ ทุกคนมันตื่นมาเลยเข้าเซ็ตมาโลดดิน้อยมันก็เล่นตามหลัง
อืม
อันนี้มันเห็ดแห้งแล้ว
แห้งแล้วล่ะคือ แห้งแล้วเนาะค่ะ
ต้นไหนอ่อนเหรอ
ต้นนี่บ่
ต้นพุ่นบ่เหรอต้นนู้นหรือต้นพี่
ต้นนี้ออกก่อน
ต้นไหนเสาเอก
ต้นนั้นต้นกลาง
ต้นเป็นเป็นเสาเสาหน้าบ้านเสาอยู่กลางบ้านเลยล่ะ
เพราะว่าต้นกลาง
มาที่หลัง
เสาเอกเสาโท
เอาต้นนี้ขึ้นก่อนแล้วป่ะ
มาแม่มาแม่
มาแม่ย่าย่า
มาเหยียบเสา
มามาแม่มาแม่
พุ่นไม่ใหญ่กำลังมาพุ่น
เออไม่ยายก็เอามาเอาน้ำมาหดนะไม่ยายก็ได้มา
ไม่แม่มามา
ไม่ใหญ่
ทาก่อน อ้าวยกเสาเอกเลยพี่น้องเลย
เอาแกมา
อย่าลงลูกหลานเงินซื้อๆลงในหลุมโอ้ยลูกหลานข่อยก็ได้เนาะ
อย่าข้ามเสา
โอ้ย
เดี๋ยวโดนทำไปเป็นโอ้
เออ ไม่ต้องข้ามเสาเด้อ มาตั้งผีแม่ตั้งผี
มามาไม่ยายมาหดน้ำก่อนมาเอ้า
เอาพ่อใหญ่นี่ก็ได้เราค่อยบวช
หดเสาเลยล่ะ เออหดโลด
เด็กก่อนหลวงพ่อน่ะ เอาเข้าห้องได้หลวงพ่อเด้อ
อย่าข้ามเสาแล้วลูก อ่ะยกบานยกซ้อยกัน
ไม่ยายนะไม่ยายมาหดนะ
ร่ำรวยนะลูกเด้ออยู่เย็นเป็นสุขเด้ออย่าพิษอย่าแดงอย่าเด้อ เออดีๆไม่แห้งเด้อ มีแห้งฝันเด็กฝันเด้อ
นี่
หนึ่งหาเจ็ดเด้อหนึ่งหาเจ็ดบ่
อย่าลืมคำหมากบ้วนลงเลยเด้อ คำคำหมากบ้วนลงเลยเด้อคำหมากนะ
พุ่นอีพ่อนั่นมาแล้ว
บ้วนพร้อม
ใหญ่คนพ่วงใส่คุยก็โอ้ยมาบอกนี่เด้อบุรพาแล้วบันแล้วพอท่านยกฮดก็ได้ฮดเลยก็ได้
หดเลยก็ได้หดเลยแล้วมันแดดมันแดด
เจ็บแอวมันแดดเอ้า เสาโทบ่เลย
เอาได้แล้วบัดนี้
เอาไม้อันนี้
เอาไม้มางัดยังไงนี่วะมึงงัดบ่อยู่เลย
นั่นเท่านั้นไม่เลย
แป้นจะดีเนี่ย
อืม
แป้นอยู่ข้างหน้าดิ
ฮะ
ไม่แป้นอยู่ข้างหน้า
แป้นหน้าไว้นี่
บ่แป้นมาอยู่
ไม่เป็นไม่ได้หลุดเด้เด้เด้ไม่เป็นนะเด้ เอาตัวนี้ยกออกลูก ไม่เป็นนะเนี่ยนะเนี่ยเออเนี่ยนะดันหัวเสาน่ะ
เออ
นั่นแหละ
อ้าว เสาเอกก่อน
เสาแห่
เสาเอกเอา ทั้งนั้นก็มักมันไหน
ไปเดี๋ยวนี้เลยไปเลย ไปเดี๋ยวนี้ไว้ เอาไว้เลย
หนึ่งสอง
นี่ที่ล่ะ
เหยียบไหม ไม่แม่ เหยียบเสาตัว เหยียบหัว
หลวงปู่สาธุ
เหยียบสาธุอ้าวหนึ่งสอง เออเสาเอกเสาเอก
เอาขึ้นมาเลย แล้วไม่มันใส่ทุกแย่
เขาในหน่อยนึงใหญ่
โอ้
โอ้ยเขาอยู่เพิ่นแล้วอยู่บักไกลนึง บ่เดียว พวกนี้รถไปที่เขา ตั้งยามแล้วเขาเมื่อ
อันนั้นมันเที่ยงครับเที่ยงถึงเที่ยงมือเช้าโอ้
พยายาม
เอาแล้วเที่ยงไว้ด้วย
เป็นหยังบ่เทศแต่ว่า
ลุงงัดไปนี่งัดไปนี่ก่อนนะงัดไปนี่หน่อยงัดไปนั่นเออ เดี๋ยวงัดไป
เดี๋ยวนอนแล้วเนี่ย
อ้าว
มันก็จับมันโหลดหน่อยวะ
เฮ็ดมันเที่ยงบาท ให้มันเที่ยงเที่ยงบาทน่ะ
โอ้โหเที่ยงไว้ปานใดล่ะ หาแนวมาค้ำไปแน่
คำรอดไม้คำรอดเด้อ
แล้วล่ะไม่ค้ำค้ำเลยเด้
เลิกเลิกมาต้องผลได้เลยนี่ มา ผมเที่ยงห้องห้อง มันนั่น
ห้องทิ้งที่ระเบียว
เอาซ้ายมาเนี่ย เอาซ้ายมา
ไปไปก็แล้ว
ดูนี่ก็เป๋านี่ก็มาห้อยไว้เว้ย
เออ
ซ้ายมา
อืมเอา โอ้ยแดดคักขนาดเนาะ
เขามาเขาให้เขาตีเสือ
ไผดาเฝ้าให้
เท่หลายปานพ่อ
เอาเจ้าไปทางเดี๋ยว
เอาไม่มาค้ำ
ไม่ครับไม่ครับมันล่มมออยู่นี่มันล่มมันไม่ลม
ลมลมลมเขาจังดีว่ามันอยู่
เอออยู่อยู่
ค้ำไปสักก่อนล่มแห้งล่ม
ผมไม่ยัง
โอ้ยผมจังไหน ผมจังไหนอย่างก็หันเป็น
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
อืม
เอา
เอาวางเอาเอาเอาใหม่มาสับ
นี่ตะปู นี่ตะปูทุบไว้น้ำหูมันนี่นะ
ปล่อยเบิ่งหลังเก่า เอาใหม่มาหยุดดิ
โอ้ตั้งไว้เลยตัวนี้
นี่ตะปูสุก
หูอยู่ใกล้ปานนี่ผมเลือดสาร
<laughs>
เลือดสาร
เดี๋ยวแต่สิทำ มันสิง่ายตัวได้เฮ็ด
เนี่ยเอาขึ้นไว้ไหม
นี่บ่
เท้าอันตกลงเอาขึ้นได้
อันนี้ตะปูว่าบอก
ไว้งั้นละไว้งั้นละไปยังเราอยู่กับเสาแล้ว
เออ
หาตะปูมาตีคำมัน ตะปูหอยอยู่หัน หาตะปูหอยอยู่หัน
มามาเสาที่ขึ้น
ปูสามคือว่าจะไปถึง
จับไปซะก่อนอย่ามันล่มใส่
นี่เท่าไหร่ก็เดิน
นิดเดียวคนนี้
สู้นี่
ปูไปที่เรื่องต่อสิ มีลวดบ่เอาลวดมา
อืมมัดใส่เสาแล้ว
เออเอามัดเอาลวดเอา
มัดสามขาอยู่
บ่เลี้ยวเขาจะยึดตามหา
เออมาเห็นอีกแล้วบางคนมาได้มาเห็นอีกแล้ว
โอ้ยไหมทองคำ
ไว้ทองคำ
เออ
โอ้ยอย่าไปบอก
พี่น้องขึ้นเสาโทแล้ว เสาโทแล้วผู้ขาก็ยืนในห้องพี่น้องฮ้อนแห้งฮ้อนคักขนาด บ้านเลขที่หนึ่งห้าเจ็ดได้พี่น้องหมู่สอง เท่าเท่าเอาเสาช่วยก่อนเท่าเร็ว เออ อู้ นักเต๋อบุตรน่ะ แน่ มีจุท่าแล้วมีกระอัก แล้วเป็นแล้วเก็บมูลเก่งเลยมีจุท่าไหม ได้บ่น่ะ แน่นแน่นละละ
ใส่มากอ่ะ ดีมันดี ถ้าผู้แห้งเนี่ยมันไปแล้วมันถึงเจ็บ ไปได้ เฮ้ยเอาเนี่ยพัดหวยเว้ย
แม่ อย่ามาคัดนี่แหละมัน
เอายับขึ้นไปหูโน่นนี่พัดไว้
อย่ามาคัดนะตะปูไหนตะปูมา เสียบไป
ปูเสียบรัดไปนี่เป็นพอรัดแต่ที่แหละแต่ละนี้มันตะปู
เท่าเท่า เอาเอาเอาลวดมาผูกนี่ไว้นี่ไว้ ลวดมาผูกถุงนี่ถุงถุงต้นกล้วยอะไรเนี่ยมันหล่น ต้นกล้วยหล่น พ่ออยู่ดอก
ไปเพิ่มครับไปได้เนี่ยลุยมาไปแล้ว มัดมัด
พ่อไม่ได้ฝ่าย
เรียบร้อย
ลมบ่ลมไม่ฝุ่นบ่
ลงไปที่ไหน
ไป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 เอาอย่างอ่ะ
<laughs> จกซับได้ป่ะเรา
ยังไปใส่เหรอ
มีด
เดี๋ยวลงต่ำมัน
มัน
ล่มตั้งมันก็ล่มเนาะ
นี่ดีกว่าง่ายดี
ตักใส่งูบ่
แสดงว่าเสาเที่ยงนี่
เสาเที่ยงบ่เที่ยงบ่
จับไว้ในเรียวตีนะ
จับไว้ในบัตีเนาะบัติล่มในเจ้าของเลย
สวย โอ้ยต่ำเลยเนาะ
บ่ล่มหมดตีมัน กูมาตะหุ่น
ไหนว่ารูมันไหนรูเนี่ยโอ้ยมันเหงาแต่พอตัดออกอีกเนี่ยเอาบักจกมาซับเอา
ยังจะไปใส่พระกัน
เอ้ย
เป็นยังมันจะตก
นั่นหูมันพุ่นพุ่น
มันเหงาพอ
เหงาโพดพ่อใหญ่
ตอนไกลๆแล้ว
ตอบตะปูไม่เอาใส่หูนี่รอกันนี่
เออ
เอายังใส่
ไปบ่มีรูพ่อแม่ บ่มีรู อย่าไปขวางมองสิเอาเสาไม้อีกเด้อหรือสิตั้งเขานี่ก่อนบ่
ฮะ
แล้วปล่อยแล้ว
กระตั้งให้มันแล้วตัวเอาไว้จังได๋คั่นน่ะ
ก็จะหานั่นอยู่
เท้า
มีด้วยรูเสียบเนี่ย
เท้า
เสายังบ่มีรูว่ะ
คนมาคนมา
โอ้เสาอันตัวขอบมันเขาก่ออิฐตั้งที่เขาบ่ได้ก่อไปพุ่น ต้องเบิ่งเด้บ่แม่นว่าไว้ไปเรื่อยๆเด้มองสิก่ออิฐนั่น
ยกให้เบิดเลยเด้อเฒ่ายกให้เบิดเลยเพิ่นมาซอยล่ะจะสิยกจังได๋เอาขึ้นเบิดเลย
เออนี่นี่เสาเสานอกนี่